มา มาเร็ว มาเร็ว มา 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 แต่มาขาดตอนบ่ได้กินเด้อ มาเร็ว เร็ว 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 มาเร็ว เอา มา มาก่อนหมู่เลย เอา เมี้ยน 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 เอาก่อนหมู่กินก่อนหมู่โลดเฮา มา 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 มาแม่ ข้าจะขี้คร้านอยู่หั่นบ่ได้กินดอก ฮะ เดี๋ยวมาก่อน ได้กินก่อน กินนมโรงเรียนพี่น้อง คน บักไอ้อีแพนด้าน่ะ ขี้คร้าน ขี้คร้านนี่ เอา นี่ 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 เออ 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 มา มา อีอ้วนนะแม่ อีอ้วน อีอ้วนขี้คร้าน เออ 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 นี่ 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 กินนี่ กินนี่ นี่ เออ เออ อีอ้วน อีอ้วนนะแม่ อีอ้วน อีอ้วนน้อย เฮ็ดขายิกยักยิกยัก แต่ว่าลุก อีอ้วนน้อยๆ เด้อ มึงอู้เอาทีหลังเด้อ กินนมโรงเรียนดีกว่า จะได้ฉลาด มาแม่ อีอ้วน อีอ้วน <laughs> ให้ลุ้นที่เราสิตื่นว่าขนขายิกยิกขนฝันเฉยได้อขน อีอ้วน อีอ้วน อ้วนเอ้ย มา โอ้ บ่ไป บ่ไปดอก บ่ไปดอก เอา กินซีดเมียงเฮานี่ล่ะ แซ่บ มา มา มันมาขี้คร้านตัวนะ อ้วน อีอ้วน อ้วน มาแม่ กินไอ้อาหารเสริมพี่น้อง ให้กินทีแรกเพิ่นกินบ่เป็นดอก เทื่อสองนี่เคาะแป๊กๆ มาเลย อ้วน มาแม่ มาเร็วๆ เดี๋ยวไปปลุกเพิ่นก่อน สิบ่ได้กินนำหมู่ มาแล้ว ขี้คร้าน งานสิบ่หิว บ่หิวนะ คาแต่นอนเด้เดี๋ยวนี้ นี่ อีอ้วน เพิ่นอีอ้วน อีอ้วนหน้าดำ หมาแพนด้า หมาแพนด้า เฮ้ย เออ เข้าให้เขานำแน่ เขานำแน่ ฮะ เข้ามาพี่ เข้ามาทางพี่ ฮะ มันพันได้เหี่ยวเหี่ยว อุ้ย อุ้ย ป้อน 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 มันเป็นหมาขาสั้น ฮะ เหงื่อแตก หมาขี้คร้าน กินบาดนี้ อย่าลีลา เขาบ่มักหมาลีลาเด้ เออ ไปโรงเรียนก็บ่ไป แต่ได้กินนมโรงเรียน แซ่บ โอ้ย แซ่บ หมาแซ่บ แต่แหลน ให้ลูกมันกินก่อน บ่ก้มลงกินเลยเนาะ โอ้ย ขี้คร้านยังมาโกงเขาอีก เออ บ่ได้ไปขอขวดนมหลานผมมาเลย หลานเหลนหลอน อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ตึบแล้ว ถ้านมบ่เบิดก่อน สิไปขอมาอีกอยู่ดอก ไปขอโรงเรียนเลยบ่ วน โว้ย ก็เปื้อนเบิดแล้ว โอ้ย นี่บ่แม่นเด็กน้อย มันเฒ่าแล้ว ตัวนี้มันเฒ่าแล้ว เออ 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 เอา นมย่านตาสะ เกิดหมู่บ้าน เหลืออีอ้วนตัวเดียว ไปเห็นบ่แซ่บคือนมแม่ บ่หิวสิดอก อีกจักหน่อยก็หิว สู้เสื้อผมให้กินสวยๆ เนาะ เอา กินแบบนี้ละ อยู่กับดินกินกับทรายนี่ละเฮา บ้านๆ โอ้ย มาไข่ป้อน โอ้ย หมา นี่เป็นหมาคุณหนู โอ้ย หมาคุณหนู คุณหนู เดี๋ยวข้าแต่คุณหนูยังอด นี่บักดำ บักดำนี่ บักดำ โอ้ บักดำ ดำ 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 เอาป้อน ป้อน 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 โอ้ย เอา เอา เมียน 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 มันกินนี่มันอาบเนาะ งานนี้เนาะ อีอ้วนนี่เป็นหมาขี้คร้าน กะบ่มีหยังหลายดอกครับ พาเอามาเบิ่งหมากินนมครับผม สวัสดีครับ